จิงโจ้โจมตี เหยื่อแกล้งตายเอาชีวิตรอด เทรนเนอร์ในเมลเบิร์นต้องเข้ารับการผ่าตัดฉุกเฉิน หลังถูกจิงโจ้ยักษ์ทำร้ายอย่างไร้ความปราณี ขณะที่เด็บบี้เออร์คาร์ทได้ไปวิ่งจ็อกกิ้งผ่านพุ่มไม้เมื่อเช้าวันเสาร์ใน Templestowe เธอไม่ทราบเลยว่าภัยคุกคามที่น่ากลัวกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใกล้ ทันใดนั้นเจ้าจิงโจ้เพศผู้สูงราวสองเมตร ได้พุ่งเข้าใส่เธอจนล้มลง ก่อนที่มันจะเตะและตะกุยเธออย่างโหดเหี้ยม กรีดผ่านเสื้อผ้าและฉีกเนื้อตัวของเธออย่างไม่ปราณี หญิงวัย ห้าสิบสี่ ปีรายนี้ หัวไวทำเป็นแกล้งตายเพื่อให้มันหยุดโจมตี วิธีของเธอได้ผล ไม่ช้าเจ้าจิงโจ้ก็จากไป เหยื่อรายนี้ได้พาร่างโชกเลือดของตัวเองเดินกลับบ้านเป็นระยะทางราวครึ่งกิโลเมตร ก่อนที่สามีของเธอจะนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลเพื่อรับการเย็บแผลกว่า สามสิบห้า เข็ม ผู้เชี่ยวชาญด้านจิงโจ้เผยว่าการโจมตีแบบนี้นับเป็นเรื่องแปลก เพราะปกติจิงโจ้จะไม่โจมตีโดยไม่มีเหตุผล